ไอตัวนี้ก็เหมือนกันผมได้ preview ไปก่อนหน้านี้แล้วนะ จำกันได้ไหม หูฟังของ SIVGA ยี่ห้อนี้ก็มาจากจีนเหมือนกันนะ SIVGA เนี่ย ตัวนี้เป็นหูฟังที่เขาบอกว่าเป็นหูฟัง gaming ทำมาสำหรับ music แล้วก็ gaming ผมเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งคือ movie ด้วยเอาไว้ดูหนังก็ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังสายนะ ราคา1,000 กว่าบาท โฮลิไซเหมือนมีของนะ ตัวนี้เปิดหัวมาเลยว่าเป็นหูฟังเน้นเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แต่ว่าดูเหมือนจะเน้นเล่นเกมเป็นพิเศษ เพราะว่าไอ้ SIVGA เนี่ยมันมีหูฟังที่ใช้ฟังเพลงและไอ้พวกที่หน้าปิดไอ้ faceplate เป็นไม้อะ แต่ตัวนี้ faceplate ไม่ใช่ไม้นะครับ ขายดีไซน์ที่หวือหวานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้สเปคเนี่ยไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ driver เป็น Dynamic Driver ธรรมดานะครับ ที่มาที่ไป การดีไซน์วัสดุที่ใช้ย้อนกลับไปดูใน preview ได้ preview ไปแล้วนะ วันนี้ไม่พูดซ้ำนะ วันนี้จะไปถึงเรื่องเสียง 100% เลยนะครับ ผมเองเนี่ยยืนยันอีกที ผมไม่ได้เป็นคนเล่นเกม เพราะฉะนั้น ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีหูฟังที่เป็น gaming อะไรเยอะแยะนัก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นอกจากส่วนที่ผมจะพูดถึงไอ้หูฟังตัวนี้นะครับเนี่ย SIVGA SM100 แล้วเนี่ย ในการเปรียบเทียบเนี่ยผมมีแค่หนึ่งตัวอย่างเท่านั้นที่จะมาเปรียบเทียบกับมันนะครับ ก็คือ หูฟัง in-ear เนี่ยที่เป็นหูฟังสายแบบนี้นะครับ ในราคาใกล้ๆกัน อย่าง SIMGOT EG 280 ที่รีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับ ไอตัวนี้อยู่ที่พันต้นๆ SIMGOT เนี่ยอยู่ที่ 2,000 ต้นๆ คือราคาแพงกว่ากันประมาณ 1,000 บาท นี่ จำกันได้ไหม SIMGOT EG 280 เคยรีวิวไปแล้ว ตัวนี้นะเป็น โบมาเลยนะว่าเป็นหูฟัง gaming นะครับ 2,000 กว่าบาทเนี่ยแพงกว่า 1,000 บาท ไอ้นี่ได้อะไร ไอ้นี่ได้หูฟังที่เป็น driver 2 ประเภทอยู่ในตัวเดียวกัน มี Dynamic กับ Planar จำกันได้ไหม ใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูรีวิวได้นะครับ ไอ้นี่ SIMGOT EG 280 เนี่ย ใช้ Dynamic Driver 1 ตัว Planar Magnetic 1 ตัวนะครับ แถม 2,000 บาทเนี่ยคุณยังจะได้หางหนู ก็เป็น DAC หางหนูนั่นแหละนะครับ ของเขามาอีกตัวหนึ่ง ฟังก์ชันโน่นนี่นั่นจำไม่ได้แล้ว ลองไปดูในรีวิวได้นะครับ ว่าผมพูดถึงตัวนี้ไว้ยังไงบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้งานเป็นหางหนูได้ตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับ in เข้าเป็น USB-C ออกเป็น 3.5 รองรับไมโครโฟนด้วยนะครับ แล้วก็ EG 280 ก็เป็นหูฟังที่มี inline ไมโครโฟนมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การเทียบผมจะเทียบคู่นี้ ผมจะเทียบคู่นี้นะครับ ราคาที่ถูกกว่า 1,000 บาทของ SIVGA SM100 นะครับ มาพร้อม body ที่ทำจาก zinc alloy body ดูแน่นหนาดูว้าวกว่าไอ้เมื่อกี้เป็นพลาสติกนะครับ ที่เห็นเงาเงาเงินเงินเป็นพลาสติกเคลือบสีเฉยๆนะ แต่ SM100 เนี่ยตัวนี้เป็น zinc alloy เป็น zinc alloy มีไมโครโฟน inline มาเหมือนกันนะครับ อันนี้มีปุ่ม control มาให้ด้วย นะครับ EG มีไหม EG ก็มีปุ่ม EG 280ของ SIMGOT ก็มีปุ่ม control มีไมค์ ตัวนี้ สายเป็นไอ้ขั้วต่อให้สายแบบนี้มานะครับ ก็ 3.5 แบบมีไมค์นะครับเทอม เป็นไม่ใช่ modular เปลี่ยนขั้วตรงนี้ไม่ได้ ถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนสายทั้งเส้นเลยนะ ตัวนี้เนี่ยวิธีเทียบง่ายๆครับอย่างนี้ ผมเนี่ย ฟังคู่นี้ครั้งแรกเนี่ยในโหมดของการ ฟังเพลง เครื่องมันไปต่อฟังเพลงเนี่ยฟังกับ DAP ฟังกับ DAC อะไรเงี้ยนะครับ ปกติคือฟังเพลงเน้นฟังเพลงก่อนนะครับ ดูสเปคคร่าวๆไหมสเปคคร่าวๆนะครับ ไอ้นี่ใช้ driver Dynamic ตัวเดียว เป็น driver 10มิลลิเมตรแบบ Dual Chamber คือมีการออกแบบตัวห้องอากาศนะครับ แบบพิเศษคือเป็น ห้องอากาศคู่ Dual Chamber driver 10มิลลิเมตร ไอ้นี่เป็น planar magnetic ตัวหนึ่งก็คงจะเป็นย่านกลางกลางสูงนะครับ แล้วก็มี Dynamic Driver ใช้ Driver 2 ตัวต่อข้างช่วยกันทำงาน สเปคนะครับ สเปค ไอตัว EG 280เนี่ย ใช้ Dynamic Driver 2 ตัวก็จริง แต่ว่าสเปคดูเหมือนจะว่าถ่อมตัวกว่า นะไอ้นี่ใช้ ไอ้นี่ Dynamic Driver ตัวหนึ่ง planar ตัวหนึ่งแต่ว่าย่านตอบสนองความถี่ของมันนะครับ ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20K นะครับ ความไว 119 เดซิเบล Impedance 32 โอห์มนะครับ ในขณะที่ SM100 ของ SIVGA นะครับ ใช้ Dynamic Driver 10มิลลิเมตรตัวเดียว ย่านตอบสนองความถี่ 20 เฮิรตซ์ถึง 40K ตัวเลขย่านความถี่สูง ไปได้ไกลกว่า อันนี้คือตัวเลขนะ Impedance ตัวนี้ 32 ใช่ไหมไอตัวนี้ 27 โอห์ม ความไวนี่ 119 ไอ้นี่ 107 อันนี้คือตัวเลขบนกระดาษ แต่ในการใช้งานจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวว่ากัน แล้วก็ ผมเคยได้บอกเอาไว้แล้วว่า ถ้าผมรีวิวหูฟัง ที่มี inline ไมโครโฟนโดยเฉพาะหูฟังที่พยายามบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหูฟังที่ ออกแบบมาสำหรับ คนเล่นเกมด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเสียงของมันที่มันออกมาผ่านถ่ายทอดผ่าน driver ของมันออกมา ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จัก คุณภาพของไมโครโฟนของมันก่อน เพราะคนเล่นเกมเนี่ยไมค์ก็สำคัญถูกไหมนะครับ ผมได้บันทึกเสียง จากไมโครโฟนที่เป็น inline ของมันเนี่ยนะครับ มาให้ท่านผู้ชมฟังเปรียบเทียบแล้วนะครับ เสียงที่ท่านผู้ชมจะได้ยินต่อจากนี้ไปนะครับ ผมไม่ได้ edit ไม่ได้ใช้ EQ edit เลย ผมแค่ปรับความดัง เพราะว่าเสียงที่มันบันทึกมาเนี่ยมันจะไม่ดังเท่ากับเสียงที่เราใช้ไมค์แบบนี้นะครับ ผมฉะนั้นเพื่อให้เสียงของคลิปทั้งคลิปอ่ะมันไม่ได้เหลื่อมล้ำกันเกินไป ผมก็ได้ boost เสียงขึ้นมา คือ boost ทั้งคู่ boost ในระดับเท่ากัน เพื่อให้ความดังเนี่ยมันเหมาะกับการนำเสนอผ่านวิดีโอนะครับ เพื่อจะให้ท่านผู้ชมฟังแนวเสียงนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยจุดอีกจุดหนึ่งที่จะมีผลกับคุณภาพของไมโครโฟนคือตัว A2D ที่อยู่ในหางหนูนะครับ ผมก็เลยเลือก 2 กรณีขึ้นมา 1 ก็คือใช้หูฟังทั้ง 2 ตัวเสียบผ่านไอตัว DAC หางหนูของตัว SIMGOT EG 280 นี่นะครับ คือใช้หางหนูของไอ้นี่เลยเพราะมันรองรับไมค์นะครับ ด้วยอันหนึ่งกรณีหนึ่ง แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนี่ย ผมไปใช้ DAC หางหนูที่รองรับไมโครโฟนเหมือนกัน คราวนี้ไม่ได้อิงยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งแล้วนะครับ เป็นหางหนูของ Jade Audio JA11 นะครับไอ้นี่ราคาขายในตลาดตัวละ 390 บาท เป็น DAC หางหนูที่รับไมโครโฟนด้วยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังคุณภาพไมโครโฟนของหูฟัง 2 รุ่นนี้เปรียบเทียบกันนะครับ โทนเสียงต่างกันนะครับ แล้วก็เอาไปลองไปฟังกันดูแล้วกัน
คือเสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่อยู่ในตัวสายหูฟัง SIMGOT EG 280 ในสภาพแวดล้อมปกติใช้หางหนูของ SIMGOT เอง นี่คือเสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่อยู่ในตัวสายหูฟัง SIMGOT EG 280 ในสภาพแวดล้อมปกติใช้หางหนูของ SIMGOT เอง นี่คือเสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่อยู่ในตัวสายหูฟัง SIVGA SM100 ในสภาพแวดล้อมปกติใช้หางหนูของ SIMGOT นี่คือเสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่อยู่ในตัวสายหูฟัง SIVGA SM100 ในสภาพแวดล้อมปกติ ใช้หางหนูของ SIMGOT เสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่อยู่ในตัวสายหูฟัง SIMGOT EG 280 ในสภาพแวดล้อมปกติใช้หางหนู Jade Audio JA11 นี่คือเสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่อยู่ในตัวสายหูฟัง SIMGOT EG 280 ในสภาพแวดล้อมปกติใช้หางหนู Jade Audio JA11 เสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่อยู่ในตัวสายหูฟัง SIVGA SM100 ในสภาพแวดล้อมปกติ ใช้หางหนู Jade Audio JA11 นี่คือเสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่อยู่ในตัวสายหูฟัง SIVGA SM100 ในสภาพแวดล้อมปกติใช้หางหนูของ Jade Audio JA11
ท่านผู้ชมจะเห็นว่า gain ไมโครโฟนของหางหนูของ SIMGOT มันจะดังกว่านิดหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะให้ท่านผู้ชมจับไม่ได้อยู่ที่ความดัง อยู่ที่ ลักษณะการรับเสียงของไมโครโฟนที่อยู่ในสายหูฟัง2รุ่นนี้ สังเกตว่าโทนเสียงมันต่างกันนะครับ ไมค์ของ SIMGOT มันจะชัด คมชัด แต่ไมค์นี่มันจะติดทุ้มหน่อยไอ้ไมค์ของ SIVGA เนี่ยมันจะได้เนื้อ นะครับก็แล้วแต่ชอบไปคนละทางไอ้นี่ออกไปทางชัดๆไอ้นี่ไมค์ไอ้นี่ออกไปทางเนื้อหน่อยนะครับ คราวนี้ เราเทียบไมค์ไปแล้วนะคราวนี้มาเทียบตัวเสียงที่ได้จากหูฟังมันบ้างนะครับ ผมเนี่ยใช้ฟังเพลงกันเนี่ยกับ FiiO M11S ตัวนี้นะครับ ตามสเปคเนี่ยตามสเปคความไวของหูฟังคู่เนี้ย ถ้าดูแต่ตัวเลขนะ ตามสเปคเนี่ยตัว119เดซิเบลตัว107เดซิเบลแต่อย่างที่ผมบอก การวัดความไวเนี่ย เนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้บอกว่าความไวตรงนี้อ้างอิงที่ ระดับสัญญาณอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ในการใช้งานจริงท่านผู้ชมเชื่อไหมในตัวเลขเนี่ย มันห่างกันเท่าไหร่นะ12เดซิเบลใช่ไหม107กับ119ห่างกัน12แต่ในการใช้งานจริงเนี่ย ความไวไม่ก็ต่างกันเลย คือใช้ volume พอๆกันเลย เนี่ยผมถึงบอกว่าบางทีไอ้ตัวเลขความไวตรงเนี้ยยิ่งถ้ามาจากคนละยี่ห้อนะ มันเอามาเทียบกันโดยตรงไม่ได้ครับอย่างคู่เนี้ย ความไวตามสเปคต่างกัน12เดซิเบลแต่การใช้งานจริง มันดังเกือบเท่ากันเลยนะครับ คราวนี้มาถึงโทนเสียงบ้าง คู่นี้โทนเสียงฟังง่ายนะครับ ในโหมดฟังเพลงนะฟังเพลงกับเครื่องเล่นที่มีคุณภาพดีพอสมควรเนี่ยนะครับ นี่ SM100 เสียงกลางเด่นกว่า สมดุลเสียงเมื่อเทียบกันคู่นี้ SIVGA SM100 สมดุลเสียงค่อนข้างเป็นกลางนะครับโทนเสียงค่อนข้างฟังง่ายไม่จัดไม่โฉงฉางนะครับ แต่ฟังผิวเผินอาจจะไม่สะดุดหูสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคุณนั่งฟังเป็นนานๆแล้วคุณจะชอบนะครับโดยเฉพาะรายละเอียดในย่านเสียงกลางที่เปิดเผยและสะอาดด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ คราวนี้มาถึงไอตัว SIMGOT EG 280 ตรงนี้บ้าง คู่นี้ ฟังแว็บแรกเลยสิ่งที่ได้ยินจาก SIMGOT EG 280 ก็คือ เสียงกว้างกว่า เด่นที่เสียงทุ้มเสียงทุ้มดูมีเนื้อกว่าเลยนะครับเสียงทุ้มแบบดูโดดเด้งขึ้นมาเลยนะถ้าเทียบกันคู่นี้ แต่เสียงฟังง่ายเหมือนกัน แต่ด้วยเสียงลักษณะเสียงที่มีทุ้มพยายามนำเสนอให้มันฟังสนุกฟังเด่นแล้วเนี่ย มันก็เลยฟังติดหูง่ายกว่าอันนี้คือในโหมดฟังเพลงนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ ถ้าคุณไปฟังแบบผิวเผินอะฟังแบบรอบสองรอบหลายคนอาจจะเลือกไอ้ตัวนี้เพราะว่ามันให้ทุ้มฟังสนุก แต่ถ้าคุณนั่งฟังเป็นนานๆกับเพลงหลากหลายประเภท สักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าไอ้นี่ฟังได้นาน ยิ่งฟังคุณจะยิ่งชอบมันมากเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าฟังผิวเผินแวบไปแวบมาเนี่ยไอ้เนี่ยมันจะสะดุดหูกว่านะครับ สมดุลเสียงโดยภาพรวมของไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง tonal balance ไอ้นี่ออกไปทางนุ่มกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลักษณะเสียงมีลักษณะของ เสียงที่มันถอยหลัง lay back มากกว่า คือมันจะผ่อนๆหน่อย ไม่ค่อยเน้น detail ออกมามากนัก ในขณะที่ตัวนี้ จะให้ลักษณะเสียงที่ค่อนข้างนำเสนอ เสียงกลางเด่นมาก เพราะฉะนั้นถ้าในโหมดของการเล่นเกมนะครับ ในโหมดการเล่นเกม ถ้า เกมของคุณ เสียงกลาง แล้วหรือว่าเสียงเอฟเฟกที่เป็นย่านเสียงกลาง เสียงสูง เป็นเรื่องสำคัญ ไอเนี่ยจะถ่ายทอดตรงนั้นออกมาได้ดีกว่า แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกมของคุณ จำเป็นจะต้องได้ยินเบสมาก่อน หรือว่าทุ้มที่มัน เป็นเสียงสะเทือนเลื่อนลั่น เสียง อะไรก็ตามที่ถ้าคุณได้ยินเบสมาก่อน คุณจะได้เปรียบ ไอ้นี่จะได้เปรียบกว่านะครับ อันนี้ในแง่การวิเคราะห์ของผมนะ <laughs> โดยที่ไม่ได้เล่นเกมนะ คราวนี้เนี่ยนอกจากผมจะไปฟังเพลงสเตอริโอตามปกติเนี่ย อย่างที่ผมบอกไว้นะว่าเนื่องจากผมไม่ได้เล่นเกม เพราะฉะนั้นการที่รีวิวหูฟังเกมเนี่ย ผมก็ต้องหาตัวช่วย ด้วยการ ฟังเสียงที่มันมีเอฟเฟกต์ ของแบบเรื่องของมิติเสียง ผมก็เลยไปฟังกับคลิปที่ผมบันทึกเสียง ไอตัวลำโพง soundbar ของ Klipsch นะครับที่เป็น บันทึกด้วยเป็นระบบเสียง binaural ที่มันมี มิติเสียงที่แบบด้านหลังในหูฟังด้วยอะไรแบบนี้นะครับไอคลิป Preview Flexus Core 300 นะครับ soundbar ที่เป็นแบบมีระบบ surround หลัง ไร้สายอะไรเงี้ย ผมก็ไปใช้คลิปที่ผมบันทึกเองนี่แหละ เพราะผมมั่นใจว่าเสียงที่ได้เนี่ยควรจะเป็นยังไง ในโหมดไอ้ที่ผมเรียกโหมดนี้ว่า ฟังเสียงแบบ Spatial Audio ก็คือเป็นเสียงที่เป็น surround 3มิติเสมือนจริงในหูฟังเนี่ยนะครับ โดยใช้หางหนูของ SIMGOT เป็นตัวฟังในโหมดนี้นะ เพราะว่า มันดูมีเรี่ยวแรงมากกว่าของ Jade Audio ในโหมด Spatial Audio นะครับ SIVGA SM100 ให้เสียงเอฟเฟกต์ รอบทิศทางชัดเจนกว่าเล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการระบุตำแหน่ง นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ย่านความถี่ต่ำในคลิปที่เป็น soundbar นั้นนะ มันจะมีช่วงที่เป็นเสียงฟ้าผ่า ฟ้าร้อง สะเทือนเลื่อนลั่นแบบนี้นะครับ ความสะท้านสะเทือนของ EG 280เนี่ย มันให้เสียงที่แบบ น่ากลัวหนักแน่นกว่านะครับ ตรงนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันเหนือกว่าอย่างชัดเจนคือ ถ้ามาเป็นพวกเอฟเฟกต์เสียงทุ้มพวกย่านความถี่ต่ำ เสียงระเบิดเสียง ฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ย EG 280 มันถ่ายทอดตรงนั้นออกมาได้แบบ น่าสะพรึงกว่า แต่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์แบบ การโยงเสียงมิติรอบทิศทางอะไรเงี้ยไอ้นี่เด่นกว่านิดนึงนะครับเด่นกว่าก็ค่อนข้างชัดเจนแต่ว่า ไม่ได้ห่างมากแต่ถ้าเรื่องเบสลงหนักๆมาแบบสะเทือนเลื่อนลั่นวูฟซับวูเฟอร์ฟาวเวอร์กระพืออย่างเงี้ยนะครับ ไอ้นี่ดูจะให้อารมณ์ตรงนั้นได้แบบถึงใจกว่า นะครับ ประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าพอจะเป็นไอเดียให้คนที่กำลังมองหาหูฟัง เอาไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่อ่ะมันตอบสนองอย่างที่ผมบอกได้หมดนะจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมแม่งได้หมด คราวนี้ขึ้นอยู่ว่าคุณชอบอะไรแบบไหนละแล้วก็หลายๆคนจะซื้อของพวกนี้ไปบางคนก็ไม่ได้ฟังเสียงอย่างเดียว เขาดูลุคมันด้วยอันตรงนี้ก็อันนี้เป็นเรื่องของ ความชอบของใครของมันละอันนี้ผมก็คงจะตัดสินใจแทนไม่ได้แต่ถ้าเรื่องของเสียงก็เป็นไปอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ รวบรัดกระชับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาดูกันนะถ้าใครมาดูตัวรีวิวตัว SIVGA SM100 แล้ว ชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่ใช้ตัวนี้อยู่มีความเห็นยังไงท่านผู้ชมลองแล้วคิดว่าในแง่มุมนั้นในแง่มุมนี้อยากจะมาแชร์อยากจะมาแลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันนะครับ